สวัสดีเพื่อนๆทางถนนนักอ่านค่ะ ถนนของคนที่ชื่นชอบหนังสือค่ะ ที่เราจะอยู่เป็นเพื่อนเดินไปด้วยกันแล้วก็แบ่งปันความรู้นะคะ วันนี้แอนพามาแนะนำให้รู้จักหนังสือที่ทำให้แอนค้นพบโลกอีกใบหนึ่ง โลกแห่งบันทึกการเดินทางนะคะ ก็คือเล่มนี้ค่ะ หนังสือเรื่องหิมาลัยไม่มีจริงค่ะ ของคุณนิ้วกลมนะคะ คุณสราวุธเฮงสวัสดิ์ค่ะ จากสำนักพิมพ์คูปนะคะ เป็นหนังสือแนวบันทึกการเดินทางอีกแล้วนะคะ แต่ว่าบันทึกการเดินทางครั้งนี้ค่ะ มันจะแตกต่างจากครั้งอื่น เพราะว่าปกติแล้วเราอ่านบันทึกการเดินทางเนี่ย เราอ่านเพื่อแบบว่าจะชื่นชมการท่องเที่ยว จะไปดูสถานที่นะคะ มีรูปรูปภาพอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเล่มนี้คือมาเป็น ไม่มีภาพอะไรเลยนะคะ เป็นบันทึกล้วนๆ แล้วสำหรับแอนนะมันไม่ใช่แค่การเดินทางในในเรียกอะไร ไม่ใช่การเดินทางทางโลกอย่างเดียวอะค่ะ มันเป็นการเดินทางเข้าไปสู่ห้วงจิตใจ สู่ห้วงธรรมะอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ บอกก่อนหิมาลัยเนาะ ชื่อก็คือเทือกเขาหิมาลัย ก็คือเขาจะเดินทางไปจุดยอดจุดสูงสุดของเทือกเขาหิมาลัยก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์นะคะ ซึ่งคุณนิ้วกลมเนี่ยเขาไปเดินทางไป ค่ายฐานของเอเวอเรสต์นะคะ ก็คือค่าย อี บี ซี นั่นเองค่ะ เป็นเหมือนกับ เราไม่ต้องไปถึงยอดเขาหรอก แต่ว่ามันจะเป็นแบบเหมือนเป็นฐาน ไปถึงเอเวอเรสต์มันจะมีฐานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตอนเราภูกระดึงใช่ไหมคะ ก็จะไปซัมแรกของภูกระดึงก็คือซัมแฮกนั่นเอง ประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นค่ายฐาน ซึ่งแค่เดินทางไปถึงค่ายฐานของเอเวอเรสต์นี่ก็คือยากแล้วนะคะ คือหินมาก คือยากมากสำหรับ สำหรับคนเดินทางแล้ว เพราะว่ามันจะต้องมีออกซิเจนที่เบาบางกว่านะคะ ความสูง สามพัน สี่พัน จากเหนือระดับน้ำทะเลแบบนี้ค่ะ มันก็จะเสี่ยงเป็นโรค โรคที่แบบเกี่ยวกับความสูงอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ไปเจอมาประสบการณ์แบบนี้นะคะ การเดินทาง จากจากเมืองไทยไปสู่เนปาลนะคะ เข้าไปสู่ในฐานเนี้ย มันสอนในหนังสือเล่มนี้ค่ะ มันทำให้เราเห็นอะไรบางอย่าง ตัวตนบางอย่างที่คือเวลาเดินอ่ะ มันเดินคนเดียวใช่ไหมคะ มันจะต้องคุยกับตัวเองไป แล้วเดินแบบอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิบสิบวันนะคะ มันทำให้เขาตกผลึกความคิดหลายๆอย่างได้ในการเดินทางค่ะ ทำให้แบบรู้ถึง จิตวิญญาณ แบบเห็นธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้เราแบบ เออ เฮ้ย คือแอนอ่านเล่มเนี้ยแอนรู้สึกว่ามันเป็นบันทึกการเดินทางที่มันไม่ใช่การเดินทางออกไปที่ไหนเลยค่ะ ส่วนมากเขาจะเดินทางลึกลงไปในจิตใจของเขานั่นเองค่ะ มา มาดูหนังสือกันค่ะ เปิดมา เปิดมาแบบนี้ก็จะเห็นเป็นรูปภูเขา แล้วเขาก็เขียน ทุกคนสงสัยหัว หัวเรื่องไหม ชื่อหนังสือเนี่ยค่ะ หิมาลัยไม่มีจริง ที่แอนหยิบมาเพราะว่าตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงไม่มีจริงค่ะ พอมาดูหน้าแรกของเขาเลยจะเป็น ม่านเมฆบดบังภูเขา ภูเขาซ่อนหลังม่านเมฆ หรือไม่มีสิ่งใดบดบัง ไม่มีสิ่งใดหลบซ่อนค่ะ ก็จะเกิดคำถามว่าทำไมอ่ะ ตกลงมันมีจริงหรือไม่มีจริงนะคะ แล้วพออ่านไปทั้งเล่มเนี่ย เราก็จะรู้สึกถึง ภาวะการ เป็นอนัตตาค่ะ ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช่ไหมคะ อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือความไม่มีตัวตนแบบนี้ค่ะ ก็เลยเหมือนเหมือนเป็นแบบสัจธรรมนิดนึงแหละค่ะ ว่าทุกๆอย่างอ่ะมันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะ หายไป เดี๋ยวมันก็ไปแล้ว สิ่งสิ่งที่เกิดเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ สักวันหนึ่งมันก็ต้องเสื่อมสลายไป หรือสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้เขาบอกว่า ภูเขาแม่น้ำหรือแม้กระทั่งเซลล์ในชีวิตเราตอนนี้ที่เราเป็นเป็นอยู่เนี่ย มันมีการเสื่อมสลายในทุก วินาทีทุกอนูแบบย่อยๆเล็กๆลงไปอีก แล้วมันก็จะเกิดขึ้นใหม่ในทุกวินาทีเหมือนกัน ในทุกแบบเศษเสี้ยววินาทีเหมือนกัน ดังนั้นเรานะวันนี้กับเราในเมื่อวานนี้อาจจะไม่ใช่คนคนเดียวกันแล้วค่ะ สิ่งที่สิ่งที่เหมือนกันอาจจะเป็นแบบจิตใจหรือจิตของเราที่มันกำลังยึดติดอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นในวันนั้นอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งซึ่งมันมีสัจธรรมแบบนี้ เต็มหนังสือเล่มนี้ไปหมดเลยค่ะ ถ้าใครอ่านตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายอ่ะมันจะเก็บเกี่ยว สัจธรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือในทุกบรรทัดของเขาก็จะมีอะไรที่มันเป็นแบบ ปรัชญาคมกริบซ่อนอยู่ในนี้นะคะ ก็เลยสำหรับใครที่มาเวนี้นะคะ ก็ควรจะไปหาอ่านกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้โค้ดมาอันหนึ่งเขาบอกว่า สำหรับนักจาริก โลกคือครู โลกคือมารดา โลกคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะเดินทางด้วยความเคารพต่อโลก เคารพต่อธรรมชาตินะคะ พอเดินทางไปเรื่อยๆค่ะ เขาจะเข้าใจ วิธีคิดแล้วก็เข้าถึงนะคะ ไม่รู้ว่าเข้าถึงไหม เขาบอก แต่ผมยังไม่เคยเข้าถึงจักรวาลเร้นลับอันศักดิ์สิทธิ์นั้น แต่พอเขามา เดินทางเรื่อยๆเรื่อยๆก็เข้าถึงไปเรื่อยๆ ค่อยๆค้นพบไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้ที่ชอบอีกก็คือยังจะมีคำคมมากมายนะคะ ให้เราสามารถเอามาขบคิดกันค่ะ อย่างเช่น ประโยคหนึ่งเขาพูดว่า เมื่อได้สัมผัสความรักจากมนุษย์ เราย่อมเชื่อมั่นในความดีงามในตัวมนุษย์ นี่ค่ะ ก็ทำให้เราเห็นโลกใบนี้สวยงามมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากที่อ่านเล่มนี้จบก็รู้สึกว่าตัวเอง อจิตใจสงบขึ้นค่ะ หนึ่ง สองคือ อยากทบทวนตัวเองมากขึ้น ทบทวนจิตใจมากขึ้น อยากจะเดินทางเข้าไปภายในจิตใจของตนเองมากขึ้นนะคะ สรุปแล้วถามว่าหิมาลัยมีจริงไหมนะคะ สถานที่มีจริง แต่ว่าการยึดมั่นถือมั่นในในสิ่งสิ่งนั้นนะคะอาจจะไม่มีจริง สิ่งสิ่งนั้นอาจจะไม่มีตัวตนเลยก็ได้แบบนี้นะคะ เท่าที่เข้าใจหลังจากที่อ่านแล้วรอบหนึ่งนะคะ คิดไว้ว่าจะกลับไปอ่านอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นการแบบว่าเข้าใจ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเชิงปรัชญามากขึ้นนะคะ ก็เพื่อนๆที่ลองอ่านแล้วรู้สึกอย่างไรลองมาแชร์กันดูนะคะ หรือใครยังไม่อ่านอยากให้ลองอ่านดูค่ะ เป็นบันทึกการเดินทาง แนวปรัชญาแนวพุทธศาสนาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ของคุณนิ้วกลมค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะเท่านี้แหละเนาะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มีหนังสือบันทึกการเดินทางอีกเช่นเคยนะคะ มาฝากกันก็เพื่อนๆคนไหนอยากอยากฟังเล่มไหนเป็นพิเศษก็ request เข้ามาได้นะคะ ถ้ามีเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ฟังค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ